อ่ะมาอยู่กับผมมาดูในเกมที่มีชื่อว่า Cooking Simulator ซึ่งก็เป็นเกมแนวทำอาหารนะผมคิดว่าจริงๆแล้วในเกมนี้มันน่าสนใจดีก็เลยหยิบมาเล่นดู มันจะมีเมนูมากมายเลยซึ่งส่วนตัวผมแล้วก็ทำไปแค่ไข่เจียวนะป่ะเริ่มเลยดีกว่า นี่คือ game mode มี career mode Cooking School leaderboard โอ้เยอะจังวะเนี่ยเราคงต้องเป็นนี่ career mode เราสามารถเลือกห้องครัวได้จะคลาสสิกหรือ modern โอ้ยต้อง modern ว่ะส่วนนี่คือ relax mode คืออะไรวะ โหมดผ่อนคลายคงต้องปิดไป เริ่มเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องครัวของเรา เพื่อนนี่คือเกม Cooking Simulator นะจากที่มึงได้สังเกตแล้วนี่เราอยู่ที่โรงอาหารใช่แล้วเป็นร้านอาหารเลยนี่ restaurant อะนะซึ่งตอนนี้มึงเป็นพนักงานอยู่ ซึ่งก็บอกเลยว่าเรตติ้งไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ภารกิจของมึงคือกอบกู้ชื่อเสียงคืนมาโอเคถึงมึงจะพูดอย่างนั้นก็เถอะกูต้องทำยังไงเนี่ย ฝั่งซ้ายจะมีไมโครเวฟอะนะส่วนนี้น่าจะทำกาแฟหรือเปล่าส่วนนี้เครื่องปั่นผลไม้นี่คือเตาและนี่ก็คือเปิดได้ด้วยว่ะโอ้ โหคืออะไรวะเนี่ยชิบหายมีเวลาจำกัดด้วยว่ะนี่คือช่วงเตรียมตัวข้ามได้ โอ้ต้องใช้แล็ปท็อปในการดูเฮ้ยอยู่ไหนวะโอ้อยู่นี่โอเคนี่คือ day one โอเคมาด่านที่หนึ่ง เราต้องทำพวกนี้อ่ะ โอเคเรามี tomato soup ซุปมะเขือเทศมีแซลมอนสเต็กแล้วก็มีปลาเท้ามี perk ด้วยมี skill เย็ดเคทำอาหารต้องมี skill ด้วยว่ะแล้วก็ตกแต่งห้องครัวของเราโอเคไม่เข้าใจเลยสักอย่างชิบหายแล้วกูเฮ้ยชิบหาย3 นาทีครึ่งกูควรทำตัวไงดีว่าแต่นี่คืออะไรโอ้เหมือนเครื่องจับเวลาเลยว่ะผมหยิบไปด้วยว่ะเมาส์กลางไปการโยนอะนะ คลิกซ้ายวางคลิกซ้ายหยิบนี่คือเขียงใช่มันคือเขียงนี่คือมีดนี่คือเตาส่วนนี่คือตู้เย็นโอเคพวกผมพร้อมแล้วว่ะเราเตรียมตัวเรียบร้อยแล้วมะเขือเทศเลมอนหัวหอม onion คือหัวหอมหรือกระเทียมวะมันคือกระเทียมนี่หว่าเฮ้ยเดี๋ยว onion เนี่ยหัวหอมกระเทียมนี่คือ garlic ไม่ใช่ส่วนนี่คือ potato อ่ะมันฝรั่งข้างล่างนี่มีสต็อกไว้ด้วยแล้วก็มีม็อบไม้ถูพื้นมีเตาแก๊สไอสัตว์หยิบได้ด้วยส่วนนี่คือจานโอเคผมพร้อมแล้วว่ะ โอเคนี่คือขั้นตอนการเสิร์ฟอาชีพหาแล้วกูต้องเสิร์ฟอะไรเนี่ยโอ้โหมีคนสั่งมาแล้วว่ะเฮ้ยโอ้ยออเดอร์ผมมาแล้ว tomato soup โอ้ต้องใช้อะไรบ้าง chicken broth sour cream salt black pepper โอ้โหแล้วก็ผงพริกใช่แล้วก็บอกไว้ด้วยโอเคก่อนอื่นต้องเตรียมไก่ ได้เลยไก่ใช่ไหมไก่ประตูเย็นเลยนี่เลยโอ้โห ไหนไก่กูเนี่ยสวัสดีครับคุณไก่อยู่ไหนอ่ะไม่มีไก่เฮ้ยไหนไก่วะกูทำซุปมะเขือเทศทำไมต้องมีไก่วะ chicken broth มันคือขี้อะไรมันคือเหลืองๆไม่รู้ว่าเราจะช้าไม่ได้เราจะเตรียม เกลือพริกไทยนี่พริกไทยไว้นี่เกลือไว้นี่พริกป่นตรงนี้เช่นกันโอ้บอกว่ากล่องพวกนี้สามารถเลือกของได้นะเฮ้ยน่าสนใจว่ะนี่ไงเราต้องมีอันนี้ด้วยเอามานี่ ผมได้มาแล้ว วางนี่เลยเดี๋ยวก่อนฟึบอู้อยู่นี่เอา sour cream มาด้วยเชื่อโอเคเราได้ข้างบนนี้มาหมดแล้วหรือเปล่า onion กับ tomato โอเค onion tomato ต้องเอาไปใส่หม้อใช่ไหมโอเคเราต้องการหม้อนะเฮ้ยหม้ออยู่ไหนวะเฮ้ยหม้ออยู่ไหนวะผมเป็นเชฟเนี่ยเราต้องเก็บหม้อไว้นี้นี่ไอ้เชี่ยอ้อเอามานี่เราจะเอาหม้อไปเติมน้ำก่อนใช่ต้องเอาหม้อเติมน้ำอ่ะนะนี่ใส่ในนี้เลยแล้วก็เติมน้ำโอ้โหถือไงอ่ะ โอ้เฮ้ยอย่าเพิ่งชิบหายแล้วกูต้องใส่เท่าไหร่อ่ะใส่น้ำ300 มิลลิลิตรจัดไปหยุดก่อน 400แล้วไอ้เหี้ยเทได้ไหมเทได้ไหม เทแม่งเลยโอเคไอ้เชี่ยหมดเลยชึบชึบหยุดหยุดหยุดชึบชึบหยุดชึบชึบชึบโอเค300แล้วเรียบร้อยว่ะเอาไปต้มแล้วชูวางนี่โอเคแล้วก็เปิดปั๊บ โอ้เราต้มน้ำแล้วว่ะผมต้มน้ำต้องต้มประมาณ60วินาทีโอเคซึ่งเราก็ต้มไปแล้วไม่รู้กี่วินาทีเหมือนกันดังนั้นเราจะตั้งเวลา50วินาทีแล้วก็ตั้งไว้เลยเราวางไว้รอมันนะ ตัวนี้ต้องใส่ไปในน้ำด้วยต้องใส่ซอสทั้งหมด12โอเคซอสมานี่ซอส12ใช่ไหม2 3 3 3 4 5 6 7 8 9 10 10โอเคสวยงามว่ะไว้นี่เลย มีซอส12เรียบร้อยแล้วเอาพริกป่น2 3 4 5 6โอเคไอสัตว์เข้าไปนั้นแค่6พอดีพริกไทยทั้งหมด12โอเคพริกไทย12 7 8 9 10 11 12สวยงามปุ๊บปิดได้โอเคสวยงามเฮ้ยมึงหยุดหยุดโอเคสวยงามว่ะ เราใส่อะไรไปแล้วบ้าง อ๋อไอ้นี่ไม่ใส่อันนี้ต้องใส่ประมาณ700มิลลิลิตรเทโอเค700นะ700นะใส่เรื่อยๆเลยจนกว่าจะ700เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ so far so good ว่ะ so far so good ว่ะ ชืบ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 หยุดหยุดเกินมานิดนึงไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูแถมโอเคเราก็วางไว้ตรงนี้เลยปึ๊บโอเคเราใส่ไปแล้วเยอะมากโอ้ เหมือนว่าต้องใส่ก่อนต้มไอ้ชิบหายกูต้มไปแล้วไม่เป็นไรเขาไม่ว่าหรอก คนกันเองแท้ๆชิบหายกลัวเหี้ยอะไรเอามานี่ก่อนพวกมึงอ่ะมานี่มานี่มานี่ไว้นี่เลยเอามานี่ไว้นี่โอเคหยิบมีดชูวิธีการใช้มีดระวังหั่นมือตัวเองโอเคได้เลยหมายจริงไม่ได้สอนผมงั้นหรอกสับแม่งตรงกลางเนี่ยกูสับมึงด้วยกูสับ ไม่ต้องคิดเหี้ยอะไรมากสับไปเดี๋ยวก็โดนเลย เชื่อโอเคประมาณนี้น่าจะดีเก็บไปครับ หยิบนี่เลยเดินมาเดินมากูใส่นะกูใส่นะเฮ้ยกูต้องเชื่อชอบโอ้โหยัดเคล่วงหมดเลยชิบหายแล้วกูลงไป เทแม่งงี้เลยโอ้ผมว่าจะดีแล้วว่ะไอ้ผมว่าโอเคใส่ไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย43กับ36เราต้องการ900กับ100โอ้ยเยอะจังวะนี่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 อีกโอ้โหนี่ด้วยเฮ้ยเวลาอย่าเร่งกูเอ้ยเย็ดเคออเดอร์ใหม่มาออเดอร์นี้ยังไม่เสร็จเลยเอาเป็นผมใส่ไปแล้วละกันแล้วผมก็เปิดนี่ต้มแม่งเลยกูขอตั้งเวลาปับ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 นี่1 นาทีโอเคเซตแม่งแล้วกูวางงี้เลยโอเคออเดอร์ใหม่ว่ะมึงว่ามาเลยออเดอร์ใหม่นี่ผมต้องการเทราทั้งหมด200 กรัมโอเคซึ่งผมจะต้องไปทอดมันด้วย baking tray นี่หรือเปล่านี่คือกระทะเฮ้ยเพื่อนอะไรคือ baking tray วะชิบหายแล้วกูอะไรคือ baking tray นี่หรือเปล่า น่าจะใช่เฮ้ยอุ้ยเวลาเสร็จแล้วโอเคโอเคโอเควันนี้หยุดหยุดหยุดวางวางวางเฮ้ยเสร็จแล้วปิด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  เฮ้ยเราได้แล้วว่ะอย่างนี้ก็สวยเลยของดีหยิบถ้วยแป๊บถ้วยนี้ถ้วยนี้วางนี่หยิบหม้อขึ้นมาชึบชึบนี่เท สวยงาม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 วิ่งเลยนี่เอ้ยกูเสิร์ฟไว้เพื่อน เสิร์ฟแม่งเลยอันนี้แน่นอน ฟึบนี่เย็ดเข้ตรงปกโอ้ยรสชาติเหลือหนึ่งโอ้ชิบหายก็แต้มกู นี่ขอโทษครับที่ทำไม่ถูกใจแต่ไม่เป็นไรที่เต็มพื้นเลยกูไม่เป็นไรยังมีปลาเท้าอยู่ปลาเท้า200 กรัมนี่หรือเปล่าอันนี้เท่ากับ200 กรัมพอดีโอเคเอามา1ตัว ผมต้องไว้ตรงนี้ใช่ไหมว่าใช่ว่ะวางแม่งเลยผมต้องปรุงรสมันด้วย black pepper 5 กรัมโอเค black pepper อยู่นี่เอามาแล้วก็เทใส่แม่งไปเลย5 ที1 2 3 4 5โอเคสวยงาม1 2 3 4 5 1 2 3 4 5โอเคสวยงามว่ะมาขึ้นสีว่ะอีกรอบนี่ทีนี้ผมก็ต้องทั้งหมด90 วินาทีโอเคได้เลยเปิดแม่งเลยละกัน90 วินาทีจุ๊บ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 โอ้ชิปหาละ90นี่ใช่90ปะวะน่าจะนี่90เพราะว่าใช่ว่ะตั้งแม่งแล้วกูก็วางไว้เลยโอเคระหว่างนี้เราก็ต้องพลิกไปพลิกมา เฮ้ยนี่ขอพลิกหน่อยพลิกพลิกพลิกสิไอ้เหี้ยพลิกไงอะเฮ้ยโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยโอเคเฮ้ยทำดีว่ะทำดีนี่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 แล้วก็โยกมาเทลงนี่ไงพลิกพลิกอุ้ยเอ้ยวิธีดีว่ะรอรอรอเรื่อยๆเรื่อยๆกดเพลินเลยว่ะกูเฮ้ยอันนี้สักครึ่งหนึ่งสักครึ่งหนึ่งอะโอเคถึงครึ่งเราหยิบมา เท ชึบแบบนี้พลิกด้านไอ้ซาดกูนี่มันโคตรเชฟ ไฟไม่ไหม้ชีวิตสบายเหลือเกินกูเฮ้ยชึบหยิบมาแล้วก็พลิกด้านนี่โอ้ อันต่อไปเนี่ยผมต้องปรุงด้วย horseradish dry 5 กรัมแล้วก็ใส่จานนะกริ๊งเสร็จแล้วปิดนี่เลยสวยงามว่ะเฮ้ยปิดปิด ปิดแล้วนี่ปิดหรือเปิดเนี่ยโอเคนี่คือปิดนะ ทีนี้เราก็เอาจานมาจานกูอยู่นู่นเอ้ยกูรู้แล้วเงียบเงียบเอาจานมานี่วางนี่เลย หยิบไอ้นี่มาเอาปากกูมาโอเคปึ๊บแบบนี้เอ้ยเล็งเล็งเล็งดีๆไอ้เหี้ยเล็งดีๆชึบอุ้ยเอาใหม่ชึบอุ้ยอีกรอบตรงนี้แหละโอเคสวยงามว่ะเฮ้ยผมทำมาดีแล้วเนี่ยไปเล่นไปกูแขวนแป๊บเมื่อกี้ชนแหละ horseradish dry รับไปเลย5 กรัม1 2 3 4 5หุ้ยมี lemon quarter ด้วยเย็ดเคมันลึกแล้วเนี่ยเฮ้ยชิบหายไม่1 นาทีเอาเลมอนใช่ไหมโอเคเลมอนเลมอนเลมอนหั่นครึ่งหั่นครึ่งเลมอนมานี่รีบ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 ไอ้ที่กูต้องรีบว่ะเวลาไม่เคยคอยใครกูหยิบมีดเลยโอเคถึงเวลาหั่น เอาปับ ปับ ปับโอเคสวยงามผมว่างี้ work เสียบแม่งเลยหยิบมานี่เลยวิ่งกดนี่รอกูเฮ้ยไม่จะเอียงไอ้ที่กูจะเทผิดด้านแหละเพื่อนสวยงามโอเคชึบชึบโอเคสวยงามว่ะเอ้ยดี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 กลับมาโอเคกลับมาที่เดิมปักกูต้องทำอะไรไหม parsley leaf 6G parsley leaf กูอยู่ไหนเนี่ย อ่ะนี่เลยแปะแม่งกูหยิบไปเลยถึงเวลาของมึงแล้วเพื่อนกดเสิร์ฟฟึบนี่โอ้ยตรงปกเฮ้ยรสชาติดีเฮ้ยเวลาเต็มที่รับไปเลย3 ดาวแต้มกูกลับมารสชาติดีมากแต่ขาอันนี้ไปนิดนึงนะเพื่อนทุกอย่างโอเคขอบคุณครับ เฮ้ยวันนี้เราเสร็จแล้วว่ะเตรียมตัวสำหรับพรุ่งนี้ด้วยเฮ้ยโคตรดีเลยกูหยิบนี่มา มันเกิดเรื่องเชี่ยอะไรขึ้นเนี่ยนี่คืออะไรโอ้น่าจะถังขยะ นี่เลยโอ้ก็ดีเอาวางไว้ที่เดิมอาชิบหายแล้วโอ้โหเหลือเต็มเลย ใส่หม้อไป ถูถูเฮ้ยไอ้เคโคตรดีโอ้สะอาดสะอาดเฮ้ยเดี๋ยวก่อนแล้วคราบน้ำล่ะนี่ถูถูเย็ดเค โคตร clean อ้าวเชี่ยผ่าน day หนึ่งแล้วโอ้อ้าวเฮ้ยจอกูเลเวลขึ้นนี่เวลหนึ่งเฮ้ยเลือก perk ได้ว่ะเอามา อะไรน่าสนใจผมขอเป็นนี่ละกันจะได้วิ่งไวๆอะนะเอามานี่ส่วนนี่คือ skill point เฮ้ยได้รับเงินนะเฮ้ยเอามาเลย นี่หนึ่งทีอะไรมันเยอะแยะวะเนี่ยกู เอานี่ละกันนี่ด้วยเริ่มเลย day ที่สองเอ้ยอรุณสวัสดิ์ทุกคนผมตื่นมาพร้อมถือฟองน้ำที่กำลังจะวางไว้ขอหยิบนี่จัดของสักนิดนึงโอเคสวยงามว่ะ ช่วงนี้คือช่วงเตรียมตัวนะเพราะว่าเราไม่ต้องเตรียมอะไรมากหรอกเพราะว่าเราเตรียมมาดีแล้วข้ามแม่งเลยมากูพร้อมแล้วว่ะมึงว่าเมนูแรกมาเลยเพื่อน ตึงแซลมอนโอ้ทำไงวะเนี่ยเอาแซลมอนมาก่อนนะใช้น้ำตาล5เอาแซลมอนมาเกลือ5พริกไทย5แล้วก็ใส่กระทะโอเคกระทะไว้นี่ก่อนเลยวิ่งไปหยิบแซลมอนแป๊บเปิดตู้เย็นแซลมอน1ตัว ปิดประตูไว้นี่เกลือ5กรัม1 2 3 4 5โอเคพริกไทย5 5โอเคพริกไทยพอดีผมต้องการนี่ด้วยน้ำมันนะอ้าวชิบหายแล้วกู ซื้อใหม่ละกันสักประมาณ10 มิลลิลิตรโอเคเอ้ยนี่หนึ่งชึบชึบอุ้ยเกินนิดหน่อยไม่เป็นไรเพื่อปิดระวางไว้ตรงนี้โอเคอย่าทำแตกนะสัตว์โอเคตั้งเวลา60 วินะเขาบอกต้องการในแต่ละด้านก็คือ1 นาที นี่เลยตั้งปุ๊บวางปั๊บกูเปิดเลยถูกอ่ะไหมเนี่ยเปิดแป๊บเอ้ยต้องเปิดนี้โอเคอันนี้ปิด สวยงามว่ะอันนี้เด้งปุ๊บเราจะพลิกด้านนะซึ่งวิธีพลิกด้านก็ต้องมีไอ้นี่ตะหลิวโอเคเราจะวางตะหลิวไว้นี่ก่อนโอเคสวยงามว่ะระหว่างนี้ระหว่างรอเราจะไปถูพื้นกันเฮ้ยไม่ถูไม่ถูเอานี่มา โคตรดี โอ้โหสะอาดเอี่ยมส่วนวันนี้เดี๋ยวค่อยมาเก็บนะเราปล่อยไปก่อนโอเคเราหยิบขึ้นมาแล้วก็พลิกด้านสวยงามหยิบเควางไว้นี่แล้วก็ปึ๊บเราตั้งเวลาปับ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 ปึ๊บแบบนี้เรียบร้อยวางแม่งเลยสวยงามโอเคแล้วมาดูนี่กันต่อเราต้องทำเย็ดเค tomato ด้วยอ่ะชิบหายแล้วกูเอาหม้อมานี่เลยเติมน้ำ1,000 มิลลิลิตรเลยเยอะไปไหมเนี่ยกูเติมแม่งเลยขอ 1,000 ขอ 1,000 ขอเป๊ะๆแบบหยุดเป๊ะๆเลยชึบชึบหยุดก่อนชึบชึบโอเคสวยงามว่ะ1 ลิตรพอดีเอาไว้ตรงนี้ก่อนเกลือ20กูสแปมแม่งเลยกูกดรัวๆเลยนี่โอเค20พอดีวางนี่หลังจากเกลือครบใช่ไหม potato 300โอเค ดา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 ใส่ไปแล้ว1อันโอเคปิดแม่งเลย วางไว้โอเคใส่ไปเลยหลังจากใส่เสร็จต้มทั้งหมดโอ้โห2 นาทีโอเค2 นาที นี่เลย วางเปิดเตาเอาจานมานี่ขอจานมาไว้ตรงนี้ตะหลิวมาหยิบขึ้นมาเทฟับโอเค โอ้สีอย่างสวยสีมันสวยปะเนี่ยชิบหายแล้วกูระหว่างนี้แค่รอหนึ่ง ติงๆเสร็จแล้วว่ะ จึบชับวางนี่ปิดอันนี้เลยหยิบอันนี้ขึ้นมาฟับโอ้โอ้อย่าล่วงเพื่อนอย่าล่วงนี่เอ้ยสวยงามว่ะ ฟับโอเค เฮ้ยทำดีทำดีไอโบ แขวนแม่งเลยเฮ้ยต้องรีบว่ะเฮ้ยได้การเลยเพื่อนเอามานี่ค่อยๆเดินค่อยๆเดินอ่ะชึบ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 ผมมาแล้วครับเสิร์ฟครับ ชึบชึบไป ฟู นี่ว่ามาเลยเย็ดเคเป็นไงเล่าโอ้โห กูนี่มันสุดยอดเชฟจริงๆโอเคเฮ้ยสวยงามเฮ้ยเพื่อนมึงทำมาดีแล้วเพื่อนมึงใช้ที่แล็ปท็อปได้เลยนะเว้ยอ๋อเฮ้ยชิบหายแล้วออเดอร์นี้มาถึงเวลาแก้ตัวว่ะกูพร้อมเพื่อนมึงว่ามาเลยอันนี้700โอ้โออะไรวะน่ะมันเต็มเลย วางแป๊บหยิบมานี่ วืบอันนี้หมด700มานี่เลยฮือจัว700มึงว่ามาเลยฮือฮือ อ้าวหมดแล้ว โอเคอันใหม่มาแล้วเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้กูต้องบวกเลขใช่ไหมเนี่ยอาชิบหายแล้วกู เฮ้ยอยู่ก่อนอยู่ก่อนไอสัตว์เกินมาเยอะเลยโอ้800ไม่เป็นไรผมแถมแล้วกันเกลือ12โอเค10 1 2เฮ้ยเย็ดเคโคตรไวพริกไทยดำเช่นกันนี่1 2สวยงามพริกป่นขอเป็นนี่แล้วก็1ทีสวยงามว่ะมะเขือเทศ960เลยเหรอวะ120ละนี่นี่อีกถึงเวลาหั่นครึ่งสับเก็บมีดหยิบอันนี้มาใส่ไปจะ900พอดีหรือเปล่า เกือบ900ถือว่าโอเคหัวหอม120เอามานี่เลยหัวหอมใส่แม่งเลย น่าจะสวยงามเอาไปต้ม1นาทีนะตั้งเวลานี่1นาทีเรียบร้อยว่างเปิดเตาสวยงามว่ะ ผมอยากจะรู้คือผมจะคนหม้อยังไงดีนั่นดิเนี่ย โอ้นี่คือเครื่องคนโอ้ ปั่นแม่งเลยโว้ยก็วางตรงนี้โอเคโอเคเสร็จพอดีหยิบนี่วางนี่ปิดตรงนี้เลย เสร็จแล้วก็ใส่อันนี้ไปฟึบ120อะนะค่อยๆเทค่อยๆเท120เท่านั้นเพื่อน แค่120อยู่ก่อนชึบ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 โอ้เกินเยอะเลยแม่งไอ้เครียดโอเคใส่ถ้วยไปทั้งหมด300โอเคได้เลยมึงให้กูต้มเยอะทำไมเนี่ย deep plate อ้าวไอ้เหี้ย deep plate โอเค ชิบหายกูเปลืองตังค์ไหมเนี่ย วางตรงนี้เลยรอเทเขาก็เทไอ้พึ่งแบบนี้แบบนี้โอเคชึบชึบ เอา300เอา300นิดหนึ่งนิดหนึ่ง ชึบชึบชึบโอเค25 25เพื่อน25ชึบชึบชึบเย็ดแม่อย่างล้นเอาว่าถือว่าผมแถมฟึบโอเคโอ้ล่วงไปวางนี่ เสิร์ฟเลย นี่แน่ ฟึบนี่เสิร์ฟกับเวลาโคตรไวรสชาติบอกเลยว่าอุ้ยเกือบเต็มดาวโอ้โหเย็ดเคกูแม่งโคตรเชฟเลยกู ฮ่าฮ่าโคตรดีเมนูต่อไปว่ามันเลยผมพร้อมว่ะโอ้มาแล้วเว้ยมาดูกันดีกว่า เราเอาปลาเท้ามาวางไว้นี่ก่อนเอามะเขือเทศออกไปนู่นโอเคพริกไทยมาพริกไทยเนี่ยใส่ไป5นะ5โอเค วางนี่เทมได้มันคืออะไรวะอันนี้ผมอยากรู้เหมือนกันนะที่ใส่ไป5เหมือนกันโอเค5เรียบร้อยวางนี่ อันนี้ด้วยมันคืออะไรกันวะเนี่ยกูก็ไม่ค่อยได้ทำอาหารด้วยใส่แม่งเลยทีเดียวเอามานี่ วางไว้ตรงนี้ทั้งหมด90วิโอเค1 นาทีครึ่งโอเค วางนี่เปิดเตาสวยงามว่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเขาเขียน bake ไอ้เหี้ย bake เอ้ยมันคืออบไม่ใช่เหรอ อันนี้ใช่ปะเนี่ยอันนี้ถูกปะเนี่ยให้พอถูกว่ะให้พอ work หรือว่านี่วะ นี่คืออะไรอ่ะไม่กูคิดมากไปเองหรือว่านี่ไอชิบหายตรงนี้ต่างหาก อย่าเพิ่งหยุดก่อนหยุดก่อนปิดปิดปิดไอชิบหายหยุดหยุดมึงหยุดมานี่ แม่งเอ้ยทำผิดวิธี เฮ้ยไม่ค่อยดีไม่ค่อยดีเปิดเลยเสียบแม่งไปปิดหยิบมาตั้งเวลาไว้โอเคสวยงาม วางไว้นี่เปิดแม่งเลยสวยงามว่ะ ทีนี้เราเอาอันนี้มาก่อนจะได้ไม่เสียเวลานะเอาเลมอนมาเขาบอกว่าหั่นเป็น quarter quarter นี่คือ1/4ก็คือหั่นเป็น4ชิ้นโอเคเล็งดีๆ1ชิ้นไป1ชิ้นไปเอ็งอยู่นิ่งดีเชี่ย2ชิ้นไปมึงไม่เอามือจับก่อนวะนี่3ชิ้นแล้วโอ้โหชิบหาย4ชิ้นกูเอาไงดีเนี่ย4แล้วกันโอ้โหมี5ด้วยถือว่ากูแถมเอาจานมานี่นั่นไงชิบหายเอ้ยตัวกูต้องค่อยๆหยิบไกลๆเงินกูเสียไปเพราะจานแตกไงเชี่ยอาชืบอาชืบฟับอันนี้โอเค เฮ้ยตรงนั้นเสร็จแล้วว่ะโอเคสวยงามขอวางนี่ก่อนนะเพื่อนโอเคปิดอันนี้เลยหยุดเวลาสวยงามว่ะเปิดนี่หยิบมาโอ้ย ไอ้กินยังหอมวางไม่ได้วางไว้ตรงนี้ตะหลิวมาอาชั่ว ขออย่าเทใส่จานนะครับว่าแต่เทไงอ่ะเอาไงให้ไม่ร่วงเนี่ย แบบนี้เลยแปะแม่งเลยให้ทำดีว่ะแขวนไว้โอเคแล้วก็ใส่อันนี้ด้วยนี่โอเคเอาผักชีมานี่เอาผักชีมาโรยหน้าแบบนี้กูให้เพิ่ม กูแถมอ่าฮะได้ปลามาแล้ววางนี่เลย นี่เอาไปเสิร์ฟ โอ้โห นี่เลยมามึงว่ามาอุ้ยเกือบเต็มเป็นไงโอ้โห เวลเกือบอัพขายแค่ขีดเดียวไม่แถมกูหน่อยวะรับเงินมา ไอ้วันนี้เสร็จแล้วโอเคสวยงามคงต้องทำความสะอาดทิ้งเลมอนไปก่อนหยิบหม้อมานี่ฟุบมะเขือเทศก็ทิ้งไปเอาถาดมานี่ เสียบที่เดิมปิดตู้เอาถังมาวางไว้ตรงนี้โอเคใส่แม่งไปชิ้นสุดท้ายโอเคหยิบมานี่ โอเคแล้วก็วางตรงนี้ด้วยตาของมึงบ้างอันนี้โอเคหยิบมานี่ โอ้เกือบเด้งเกือบเด้งโอเคแล้วก็ฟืบแบบนี้เลยอ้าวเชี่ยไปทั้งถังเลย อ้าวไอ้สัตว์ถังกูยังเหลือเศษอยู่ด้วย โคตร dark วับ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 ฟึบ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 ชึบชึบชับชับชึบชึบชับ หมดแล้วอ่าเหมือนว่าจะเคลียร์ผมว่าใช่ว่ะแทนโอ้โหนี่วันนี้ทำมาดีอุ้ยเวลขึ้นว่ะโอ้โหเลือก perk เลยเอามานี่อุ้ยไอ้เคผมเลือกได้ด้วยว่ะเอาไหนดี ระหว่าง pork chop นี่คือเนื้อหมูนะแล้วก็นี่เลยเอ้ยคืออะไรวะเนี่ย Iranian borscht มันคืออะไรวะเอานี้ละกัน โอ้วิธีทำจัดว่าเครียดใช้ได้ ปลดล็อกแม่งเลยแจ๋วเลยเพื่อนมึงผ่านแล้วนี่คือ day 3โอเค day 3มาแล้วว่ะแต่เดี๋ยวก่อนคงต้องตัด part ไว้ตรงนี้โอเคสำหรับเกม Cooking Simulator เขาต้องจบลงไว้ตรงนี้ก่อนบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ดีเลยใครที่แบบอยากลองทำอาหารดูก็บอกเลยว่าสนุกมากเลยทีเดียวส่วนเกมนี้เนี่ยอาจจะมีแค่ part นี้ part เดียวนะเผื่อใครอยากให้มี part ต่อไปหรือว่าอยากให้เล่นไลฟ์ดูก็บอกผมได้คอมเมนต์ด้านล่างไว้ได้เลย สำหรับที่ชอบฝากกดไลค์กดตามและกดกระดิ่งผมด้วยสำหรับตอนนี้ไม่มีอะไรมากผมต้องลาไปก่อนผมไปละ